สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการ ปรับฐานพิมพ์นะปรับระดับฐานพิมพ์ของเครื่อง Prusa i สาม ของเรานะครับ ก็ เป็นรุ่น หน้าตาประมาณนี้ สำหรับการปรับระดับ ฐานพิมพ์นะครับ อันดับแรกคือเราต้องปรับ สกรูแกน Z ทั้งสองด้าน ให้เท่ากันก่อน วิธีการปรับก็คือ ใช้ไม้บรรทัดนะครับ วัด ทั้งสองด้าน นะครับ ให้เท่ากันก่อน นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เท่ากัน หาหมุนที่คัปปิ้ง แล้วก็ปรับ นะครับ ระดับ จะขึ้นหรือลงก็ได้นะครับให้ให้ สองข้างนี้ เมื่อวัดแล้วเป็นระดับเดียวกันคือเท่ากัน นะครับ ในในการปรับ ระดับนี้คือเราต้อง off step motor ก่อนนะครับเพื่อให้ให้เพื่อเราจะสามารถหมุน coupling ได้ เมื่อปรับสองข้างนี้นะครับ สองข้างนี้เท่ากันแล้วนะครับ เราก็มากด Auto Home ที่หน้าจอนะ ไปที่ เมนูนะครับ Prepare Auto Home นะครับ จากนั้นก็ กด Auto Home นะครับเครื่องก็จะทำทำการ Home ไปที่ตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ เมื่อเครื่อง Home เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้เราจะเลื่อน table นะครับแกน X แกน Y แล้วดูว่าระดับพื้นนี่ ได้ระดับที่เราต้องการหรือยัง อันดับแรกคือเราต้อง disable step motor ก่อนนะครับโดย เข้ามาที่ เมนูเหมือนเดิมนะครับไปที่ prepare ครับ จากนั้นก็ไปที่ disable stepper นะครับ เมื่อเรา disable stepper แล้ว ก็ จะสามารถเลื่อน แกนไปมาได้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็สามารถเลื่อน วัดระยะดูได้นะครับ อันนี้คือระยะจากหัวพิมพ์กับ table นี้จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม มิลนะครับ เพราะว่า nozzle เรา ศูนย์จุดสาม มิลก็คือ อ่าจากพื้นจนถึงหัวเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม มิลนะครับลองเลื่อนดู เมื่อ ระดับ ตรงไหนที่ไม่ไม่ได้ นะครับ เรามาหมุนที่ ตัวปรับ table ตรงนี้นะครับ สามารถหมุนได้ ขึ้นลงได้ทั้งสี่มุมนะครับ ทีนี้เราก็ปรับ ให้ได้ระดับที่เราต้องการนะครับ ก็คือหมุนสี่มุมแล้วก็ ปรับดูนะครับ ว่าได้ระดับหรือเปล่า ศูนย์จุดสาม มิลครับ โอเคจากหัว นะครับเมื่อ เราปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ โฮมอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับก็ เหมือนเดิมครับ ไปที่เมนู Prepare Auto Home ดูครับ โอเคนะครับ พอ Auto Home เสร็จ จากนั้นเราก็ไป Disable Stepper นะครับ เมื่อเรา Disable Stepper เสร็จแล้ว ก็มา recheck ทีนึงว่า ระดับพื้นเนี่ย ยังอยู่ที่เราตั้งไว้ ทีแรกหรือเปล่านะครับเป็นการ recheck โอเคในที่นี้ คือระดับที่เราตั้งไว้นี่ เรียบร้อยนะครับ ก็คือได้ละ เช็คสองครั้งละคือระดับได้ ทีนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการ ปรับระดับฐานพิมพ์นะครับ ครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ